สวัสดีครับเดวิทนาสร้างป่าครับ สำหรับมื้อนี้นะครับคลิปนี้นะครับ สิแวะมาบอกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเพาะไม้ป่านะครับ มื้อนี้เป็น แนะนำไม้กุงก็แล้วกันนะครับเพราะว่าผม มองเห็นว่าไม้กุง มันกำลังที่จะ ใกล้จะแก่นะครับใกล้จะแก่มันเป็นหมากเต็มต้นเลยเดี๋ยวผมสิพาไปเบิง ไม้กุงนะครับ ซึ่งไม้กุงก็เป็นไม้ที่เป็นไม้ป่านะครับเป็นไม้วงยางนะครับภาษาไทยก็เอิ้นไม้พวงนะครับ ผมก็เคยเฮ็ดคลิปเพาะไว้แล้วนะครับแต่ว่า ก็ช่วงนี้ก็สิมาบอกเพื่อนๆนะครับที่ จะจดจ้องจ้องนะครับ ผู้ใดเบิงมองต้นใดไว้ก็ให้ไปเบิงนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันกำลังจะร่วงนะครับก็คือกลางเดือนเมษายนนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิงต้นกุงกันครับ ครับสำหรับไม้กุงนะครับ ต้นมันก็จะสูงลิ่วเลยนะครับ ใหญ่พร้อมสูงพร้อมนะครับ ก็ คล้ายๆ พวก วงเดียวกันกับพวกไม้ย่างนะครับวงยางคือกันเนาะไม้ย่าง บ่ฮู้ว่าเพื่อนๆสิเห็นบ่บุ มันมันอยู่สูงนะครับแต่ว่าผม ใส่สายตาเบิงนะครับหมากมันก็จะแดงแดงเต็มต้นเลยนะครับที่เลี้ยวไปเดี๋ยวผมจะพาไปเบิง ผมจะพาไปเบิงอยู่ อยู่ใต้ต้นมันนะครับว่ามันมีหลวงหรือยังนะครับแต่ตอนนี้ก็ ก็คงจะเบิ่งได้ไปซะก่อนนะครับเพราะว่ายังเก็บบ่ทันได้ได้เนาะ เพราะว่ามันมันหล่นลงมามันก็เป็นหมากดิบอยู่ น่าจะเป็นสิ้นเดือนนะครับน่าจะเป็นสิ้นเดือนเมษานะครับกลางเดือนพฤษภานะครับจังสิจังสิเก็บได้นะครับ ก็ผู้ใด เล่งต้นใดไว้ก็ให้ไปเบิ่งนะครับสำหรับไม้กุงเนาะ พวกนี้ก็พวกเห็ดเพาะนะครับ มักจะเกิดน้ำต้นพวกนี้เนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งอันนี้มันเป็นสวนหญ้ามันจะเบิ่งหญ้าแค่หน่อยเนาะ ของผม ก็เพิ่งเห็นต้นนี้ออกออกก้อนมูนะครับต้นแรกปีนี้นะครับอยู่นี่ โอ้น้องใหม่ก็เกิดแล้วตัวนี้ ข้ายางยางไปเบิ่ง ต้นนี้ใหญ่เด้ครับ เส้นผ่าศูนย์กลางกับ บ่แม่น หกสิบเจ็ดสิบเส้นหรอบ่ครับ อ๋อเห็นอยู่ครับเห็นอยู่ นี่มันหล่นลงมาแล้วนะครับ มันหล่นลงมาแล้วแต่ แต่มันยังบ่ทันได้แก่เนาะครับเนาะ นี่ อันนี้มันหล่นหล่นล่มซื่อๆมั้งครับบ่ทันได้แก่ อันยังทันได้เพาะได้ดอกครับแต่ว่ากะ คงจะบ่เกินอีกประมาณ สิบกว่ามื้อยี่สิบมื้อนะครับก็คือสิเห็นหล่นนะครับตอนนี้ใบมันกะ ปีกมันกะเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ เห็นบ่น้อ <laughs> โอเคครับมันก็อยู่สูงเนาะ เขาก็บ่มี แนวขึ้นไปไทย อาศัยยางเบิงใต้ต้นมันก็แล้วกันเนาะครับ ต้นนี้ก็คงอนุรักษ์ไว้นะครับมันก็ใหญ่เนาะต้นกุง อันนี้อยู่ในสวนเลยนะครับต้นกุงใหญ่ แต่พัดมาเฮ็ดสวนสองปีไฟกับบ้านในใหม่เนาะ แต่ก่อนไฟใหม่ตลอดเนาะครับ โอ้ทายทางนี้มันสีย้อนแสง เนี่ยครับ นี่มันโดนลงมากกะ ก็ยังเป็นหมากอ่อนอยู่นะครับเนาะก็ต้องรอนะครับก็ต้องรอ สำหรับไม้กุง สูงไงเลยครับ ต้นนี้เนาะ ตอนนี้ก็ เริ่มจะหายากแล้วครับ สำหรับไม้กุง ครับเขาไปใกล้กับบ่เห็นคือเก่านะครับมันมันต้นใหญ่สูงเนาะเฮามันตัวน้อยเนาะ ก็อาศัยทายทั้งนอกนะครับปีที่แล้วนะครับผมจะบอกให้ฟังในปีที่แล้วมันหล่นลงมาในสวนหญ้าตรงนี้เนาะครับเนาะ มันหล่นลงมาในสวนหญ้าตรงนี้มันก็เกิดได้ครับ แต่ว่าพ่อเฮา พ่อเฮาไถ เพื่อสิเฮ็ดร่องน้ำร่องหยังนะครับมันก็ตายไปก็รู้สึกเสียดายอยู่แต่ว่าก็บ่รู้สิเฮ็ดจังใดเนาะครับก็เทิงปลูกหญ้าเนาะครับก็เทิงเสียดายไม้ป่าเนาะ แต่ว่าในส่วนที่มัน ปิวลงมานะครับในส่วนที่มันปิวลงมาในในสวนป่านะครับที่ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงเนาะตรงนี้เนาะ ผมก็ปล่อยให้มันเกิดเลยก็สิได้ต้นกุงหลายต้นอยู่ดอกนะครับเนาะสำหรับต้นน้อยๆมันเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็แวะมาบอกเพื่อนๆนะครับ อ่าผู้ใดที่ จะเก็บไม้กุงนะครับก็คงจะต้องรอไปอีกสิบกว่ามื้อนะครับก็คือจะพอได้เก็บอยู่นะครับเนาะ ก็สำหรับ คลิปที่เพาะต้นกุงนะครับผมก็จะเฮ็ด ผมก็จะเฮ็ดไว้นะครับไอ้ผมก็จะ เอามาแปะไว้นะครับ หลังวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองไปศึกษาเบิ่งนะครับ ที่ผมเคยเพาะมาสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามเราชมช่องดิวนาสร้างป่านะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ